ห้องน้ำ
สวัสดีค่ะ
เราจะทำข้างกันกับห้องน้ำหลังนี้แล้วท่านพอทำเสร็จแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
เราจะทุบห้องน้ำทิ้งนะท่าน
มาถึงบ้านน้องโมจิแล้วนะคะเนาะ
เราจะทุบห้องน้ำเก่าทิ้งนะฮะนี่
ส่วนคุณพ่อเพิ่นก็ไปหารับจ้างพี่น้อง
เออ อ่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าพ่อน้องโมจิเนี่ยเพิ่นมีงานค้างไว้อยู่นะท่านคือคืองาน
แล้วก็พอหยุด
รับจ้างพ่นยาเพิ่นรับปากเขาไว้นานแล้วเพิ่นว่า เพิ่นผัดมาหลายวันแล้ว เพิ่นก็เลย เอ่อจะไปพ่นยาให้มันเสร็จ เพิ่นจะรีบกลับมานะครับ มาอันนี้ผมก็จะมาตีผังนะท่านนะเพื่อที่จะก่อสร้างห้องน้ำใหม่นะพี่น้องเอ้ย ให้น้องโมจิส่วนน้องโมจิเนี่ยคุณพ่อเพิ่นไปฝาก อ่าฝาก
บ้านคุณตามันอันนี้
บ้านคุณตาคนนั้นไม่รู้ว่าเป็นญาติกันหรือเปล่าหรือยังไง น่าจะเป็นญาติกันห่างๆแล้วมั้ง
เป็นคนที่คุณตาบอกว่าคุณตาใช้งานพ่อโมจิตลอด
เป็นคนที่คุณตาใช้งานพ่อน้องโมจิตลอด เวลามีงานมีอะไรเขา
พึ่งพาอาศัยกัน
เวลามีงานมีอะไรเขาก็จะ
ใช้ง่ายเขาบอกนะ
ให้คุณพ่อเพิ่นมาช่วยอ่าวันนี้เกี่ยวข้าวนะ มาช่วยหน่อยอะไรประมาณ
เฮ้ยอยังเงียวไส้ๆไปเลยโตนะ
<coughs> เหมือนคุณพ่อที่ขับรถไถเมื่อวานนี่แหละ คุณพ่อที่เพิ่นขับรถไถเมื่อวานเนี่ยเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นเพิ่นทิ้งไม่ลง อ่าคุณพ่อน้องโมจิมามาเรียก ให้เอารถไถเนี่ยให้ให้ให้ช่วยมา ดันดินให้หน่อย เพิ่นก็บอกว่าเพิ่น ปฏิเสธไม่ลง อืมเพิ่นทิ้งไม่ได้ว่าเป็นลูกน้องเพิ่น
เวลามีงานก็เรียกไง
เวลามีงานมีอะไรอ่ะเพิ่นจะเรียกพ่อน้องโมจิเนี่ยไปช่วยงานประจำ เพิ่นไม่เอาเงินนะเมื่อวานถ้าน้ำมันรถไม่หมดอ่ะแกก็ไม่เอาเงินนั่นอ่ะ แกมาดันให้ฟรีนั่นอ่ะ เดี๋ยวเสียดายน้ำมันรถหมดผมก็เลยอาสาเติมให้เพิ่น
ตะพูดจะหน่อยเด้อบายสตะกุยอดุเด เพื่ออะไรเบยเด้อเบยเด้อเนอะ ที่ละบัวปันตาเบลให้ตะอะไร คุณตานะเขาอารมณ์ดีเนาะเขาเปิดเพลงฟัง
นี่ก็ทำไม้ปิดก่อนนะท่านดับแรก ก่อนที่จะตีผัง
ตาอ้วนไม่ได้เอาเก้าอี้น้อยมาใช่ไหม
อืมลืมเลย อืม ต่อไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่าจะพอ <coughs> ห้องน้ำจะทำขนาดไหน ทำห้องน้ำห้าคูณหกไหม
อืม
อืม เอาให้ไม่เหมือนใครเลย บ่หยอกบ่หยอกพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่เฮ็ดห้องน้ำปานนั้น ห้องน้ำก็จะขยับเข้ามาอีกนิดนึงเนาะ เพื่อให้มันใกล้บ้านเนาะ นี่เท่านี้แหละ ใกล้เคียงกับอันเก่านี่แหละ คุณพ่อเพิ่นบอกว่าเอาข้างห้องน้ำอันเก่านี่แหละ ประมาณนี้
เออก็ไม่ต้องข้างมากหรอก
โอ้ ดินใหม่ตอกไม่เข้าเลย
รถใหญ่เนาะ เหยียบเนาะขนาดรถสิบล้อเมื่อวานรถที่ส่งของลงมายังไม่มีผลกระทบเลย
เอา
เอาอะไร
นั่นมาดิ คอนปอนนะ ตอกไม่เข้าเว้ย ที่ว่าดินใหม่มันจะนุ่ม
อีเครือก็ห่อต้มหัวจังนะ
อืม
มีบ่เครือก็ห่อ
ทีนี้ไม่ได้จะทำใหญ่ขนาดนี้นะท่าน อันนี้ อันนี้เฉยๆ ผังมันเฉยๆ อืม ตีตีผังเฉยๆ น่าจะขยับมันอีกหน่อยนึงนะ อืม
เออไม่สตะชิดมีก็อิดมาระนุได้อาย หาตัวนะเมียนะเชื่อมขึ้นโครงไว้กอยกอยเทพื้นฮะ
อืม อืมอืม
เอาตาแล้วเชือกตาอยู่ไหน เอาไหม ตาอ้วน
วาง อืม โอ้ลวดไม่ได้เอามาเนาะ
ไม่รู้เจ้าแล้วเตรียมของคนเดียวนะ
ไม่ได้เอาลวดมาท่านเลย เชือกมัดเอา
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ